คงไม่มีข่าวไหนในช่วงที่ผ่านมาที่ทำให้คน สับสน แล้วก็อาจจะตื่นตระหนกได้เท่าข่าวนี้อีกแล้วครับ จู่ๆก็มีพาดหัวข่าวใหญ่โตเลยว่า รัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศระงับวีซ่า 75 ประเทศทั่วโลก แล้วหนึ่งในนั้นก็ดันมีชื่อประเทศไทยเราอยู่ด้วย บอกว่าจะมีผล 21 มกราคม 2569 ตอนผมเห็นข่าวครั้งแรกนี่ใจหายแวบเลยนะ แพลนเที่ยวที่วางไว้นี่คือล่มหมดเลยหรือเปล่า
<laughs> ดิฉันว่าทุกคนที่เห็นข่าวนี้ครั้งแรกรู้สึกแบบเดียวกันหมดค่ะ มันไปเร็วมากจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย อย่างกระทู้ในพันทิปนี้พาดหัวตัวเบ้อเร่อเลยว่าด่วนสหรัฐอเมริการะงับวีซ่าไม่ให้คนไทยเดินทางเข้าประเทศ พอใช้คำว่าไม่ให้เข้าประเทศเท่านั้นล่ะค่ะ เรื่องมันไปกันใหญ่เลย มันสะท้อนความเข้าใจผิดที่แบบลามไปทั่วได้ชัดเจนมากๆ
วันนี้เราเลยจะมาทำหน้าที่เหมือนมาสางปมด้ายที่มันพันกันยุ่งเหยิงนี้กันหน่อยนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันจริง ๆ เลยว่า ประกาศฉบับนี้มันคืออะไรกันแน่ ใครกันแน่ที่โดนผลกระทบ แล้วใครที่ไม่ต้องกังวลเลยสักนิด เราจะไล่เรียงข้อมูลจากทุกแหล่งเลย ทั้งประกาศทางการจากกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเอง รายงานจากสำนักข่าวใหญ่อย่าง Fox News Bloomberg ไปจนถึง ท่าทีตอบโต้จากฝั่งรัฐบาลไทย
ใช่ค่ะ เราจะมาแยกข้อเท็จจริงออกจากความตื่นตระหนกกันให้ชัดๆ ไปเลย
โอเคครับ นั้นเรามาเริ่มจากจุดที่คนสับสนที่สุดก่อนเลยดีกว่า พอข่าวบอกว่าระงับวีซ่า คนส่วนใหญ่ก็จะคิดไปว่า ห้ามเข้าประเทศแบบแบนถาวรเลยหรือเปล่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอครับ
นี่คือหัวใจของความเข้าใจผิดทั้งหมดเลยค่ะ และเป็นจุดแรกที่ต้องเคลียร์ให้ชัดเจน คำตอบก็คือไม่จริงค่ะ ไม่ได้เป็นการแบนทุกคนแบบเหมาเข่งเลยแม้แต่น้อย คือจริง ๆ แล้ววีซ่าสหรัฐมันมี 2 ประเภทหลักๆ เหมือนมีประตู 2 บานให้เข้าประเทศอะค่ะ ประตูบานหนึ่งถูกปิดชั่วคราว แต่อีกบานยังเปิดกว้างอยู่
สองประตู น่าสนใจครับ ประตูไหนปิดประตูไหนเปิดครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพเลย
ประตูที่ถูกปิดไปชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนดนะคะ คือประตูสำหรับคนที่ต้องการจะย้ายบ้านไปอยู่อเมริกาถาวร
อ๋อ คือกลุ่มที่ตั้งใจจะย้ายไปเลย
ใช่ค่ะ ในภาษาทางการเขาจะเรียกว่าวีซ่าผู้อพยพหรือ immigrant visa
Immigrant Visa
อันนี้แหละค่ะ คือกลุ่มที่โดนผลกระทบไปเต็มๆ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือคนที่กำลังยื่นเรื่องขอกรีนคาร์ด คนที่แต่งงานกับพลเมืองอเมริกันแล้วจะย้ายไปอยู่ถาวร หรือพ่อแม่และที่ลูกเป็น citizen แล้วทำเรื่องขอไปอยู่ด้วยกัน กลุ่มนี้คือคนที่ตั้งใจจะไปตั้งรกรากสร้างชีวิตใหม่ที่นั่นเลย กระบวนการของคนกลุ่มนี้ทั้งหมดใน 75 ประเทศที่อยู่ใน list จะถูก แช่แข็งไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ ชัดเลยครับ คือกลุ่มที่ตั้งใจจะย้ายถิ่นฐานจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวหรือไปเรียน งั้นประตูอีกบานที่ยังเปิดอยู่ล่ะครับ คืออะไร
ประตูอีกบานที่ยังเปิดกว้างตามปกติก็คือประตูสำหรับแขกผู้มาเยือนชั่วคราวค่ะ หรือที่เรียกว่าวีซ่าชั่วคราว Non-Immigrant Visa ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ววีซ่าประเภทนี้ ครอบคลุมคนไทยส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว และยังสามารถยื่นขอได้ เดินทางได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
อย่างนี้ต้องยกตัวอย่างแล้วล่ะครับ เช่น วีซ่าอะไรบ้างที่ยังไปได้ปกติ เผื่อใครที่มีแผนอยู่จะได้สบายใจขึ้น
สบายใจได้เลยค่ะ วีซ่ายอดฮิตอย่างวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็ธุรกิจ B1 B2 ที่คนส่วนใหญ่ไปขอกันเพื่อไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติ หรือไปประชุมสั้นๆ อันนี้ยังเหมือนเดิมทุกประการ น้องๆที่จะไปเรียนต่อด้วยวีซ่านักเรียน F1 ก็ไปได้ตามปกติ หรือแม้แต่วีซ่าเฉพาะทางอย่างวีซ่าคู่หมั้น K1 ที่จะไปแต่งงานแล้วค่อยทำเรื่องทีหลัง หรือวีซ่าโครงการแลกเปลี่ยน J1 ก็ไม่ได้รับผลกระทบค่ะ
โอ้โห โล่งอกไปดีเลยครับ แสดงว่า plan เที่ยวซัมเมอร์ของผมยังไม่ล่ม <laughs> แล้วคนที่เขามีวีซ่าท่องเที่ยว 10 ปีอยู่แล้วในพาสปอร์ตล่ะครับ ยังใช้ได้ไหม
ใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ ตราบใดที่วีซ่ายังไม่หมดอายุ ก็เดินทางเข้าออกได้เหมือนเดิม มาตรการนี้ไม่มีผลย้อนหลังกับวีซ่าที่ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกข้อยกเว้นที่น่าสนใจในประกาศด้วยนะ คือถ้าใครถือสองสัญชาติ แล้วใช้พาสปอร์ตของประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อ 75 ประเทศนี้ ก็เข้าข่ายได้รับการยกเว้นเหมือนกัน
การชี้แจงเรื่องประเภทวีซ่านี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ มันลดความตื่นตระหนกไปได้เยอะเลย แต่พอรู้ว่ามันไม่ใช่การแบนทั้งหมด มันก็ยิ่งทำให้ผมสงสัยมากขึ้นไปอีกนะ ว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจจะแบนคนไทย แล้วทำไมประเทศไทยถึงไปอยู่ใน list 75 ประเทศนี้ตั้งแต่แรกล่ะครับ เหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไร
คำถามนี้พาเราเจาะลึกลงไปในแก่นของนโยบายรัฐบาลทรัมป์เลยค่ะ เหตุผลอย่างเป็นทางการที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แล้วก็สื่ออย่าง Fox News รายงานตรงกันเป๊ะ คือความพยายามป้องกันไม่ให้ผู้อพยพกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าภาระของรัฐหรือ Public Charge
Public Charge ภาระของรัฐหมายถึงคนที่ต้องพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐในการใช้ชีวิตใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คือผู้ที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่อยู่อาศัย หรือประกันสุขภาพ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็มาจากภาษีของคนอเมริกันนะคะ แนวคิดนี้มันสอดคล้องกับนโยบายหลักอเมริกาต้องมาก่อน หรือ America First ที่ทรัมป์ย้ำมาตลอด ว่าใครจะย้ายมาอยู่อเมริกาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจะสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ไม่ใช่ย้ายมาแล้วกลายเป็นภาระให้รัฐบาลต้องดูแล
ฟังดูเป็นเรื่องการเงินล้วนๆเลยนะ แต่มันก็ยังเป็นคำอธิบายที่กว้างอยู่ดี เขามีเกณฑ์อะไรที่มันเจาะจงกว่านี้ไหมครับว่าทำไมประเทศไทยถึงถูกมองว่ามีความเสี่ยงที่จะสร้าง Public Charge
มีค่ะ และนี่คือจุดที่บทวิเคราะห์ของคุณกอบศักดิ์ภูตระกูล ให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจมาก เขาชี้ไปที่ข้อมูลสถิติที่รัฐบาลสหรัฐใช้อ้างอิงเลยอะ
ตัวเลขอะไรครับ
คุณกอบศักดิ์ชี้ว่า ถ้าไปดูข้อมูลสถิติของครัวเรือนผู้อพยพในสหรัฐนะคะ จะพบว่าครัวเรือนที่มีหัวหน้าครอบครัวเป็นคนไทย มีสัดส่วนการพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐบาลอยู่ที่ 36.7%ค่ะ
36.7%เกิน 1 ใน 3 เลยนะ นั่นเป็นตัวเลขที่สูงมาก ฟังแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถือเป็นตัวเลขที่สูงจนทำให้ไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 46 ของกลุ่มประเทศที่มีสัดส่วนนี้สูง ซึ่งมาเอาตัวเลขนี้ไปบวกกับสถานการณ์การคลังภายในของสหรัฐเอง ที่กำลังเจอปัญหาหนี้สาธารณะมหาศาล รัฐบาลก็เลยพยายามหาทางตัดลดรายจ่ายทุกทางที่ทำได้ และการสกัดกั้นกลุ่มคนที่พวกเขามองว่ามีความเสี่ยงที่จะเข้ามาใช้สวัสดิการ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วน
แสดงว่านี่ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกหรืออคติ แต่เป็นเรื่องของข้อมูลและการคำนวณที่แบบเย็นชามากๆเลยนะ เหมือนเขาเอาตัวเลขมาใส่สูตร แล้วใครที่ค่าเกินเกณฑ์ก็โดนหมด โดยไม่สนปัจจัยอื่นเลย
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลหรือ data driven ล้วนๆ และเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะ มันมีสัญญาณเตือนมาก่อนหน้านี้แล้ว
อย่างไรครับ
เข้มงวดในการตรวจสอบสถานะทางการเงินของผู้ยื่นขอวีซ่าให้มากขึ้น มันเป็นการค่อยๆ ขันน็อตให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงประกาศฉบับสุดท้ายนี้
มันรุนแรงขนาดไหนในสายตาของคนที่วิเคราะห์นโยบายในสหรัฐเองครับ
รุนแรงมากค่ะ เดวิดเบียร์จากสถาบันคาโต Cato Institute ซึ่งเป็นองค์กรคลังสมองที่นั่น ถึงกับวิจารณ์ว่านี่คือนโยบายต่อต้านการเข้าเมืองอย่างถูกกฎหมาย ที่เข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐเลยทีเดียว เขาไม่ได้พูดเกินจริงนะคะ เพราะนโยบายนี้ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ผู้อพยพผิดกฎหมาย แต่เป็นการสกัดกั้นคนที่ทำตามขั้นตอนทุกอย่างเพื่อจะเข้าไปอยู่อย่างถูกกฎหมาย แต่ถูกมองว่าจนเกินไป เขาประเมินว่ามาตรการนี้อาจทำให้ผู้อพยพที่ถูกกฎหมายกว่า 315,000 คนไม่สามารถเข้าประเทศได้ในปีหน้าเลย
โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันเห็นภาพเลยว่าผลกระทบมันกว้างขวางมาก แล้วพอสหรัฐซึ่งเป็นมหามิตรของเรามานาน ออกประกาศที่ดูเหมือนจะชี้หน้าว่าคนของเราเป็นภาระแบบนี้ แน่นอนว่ารัฐบาลไทยต้องมีปฏิกิริยาแน่ ๆ ฝั่งเราตอบโต้เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ตอบโต้ได้รวดเร็วแล้วก็แข่งขันมากค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในขณะนั้น คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว แสดงความกังวลอย่างยิ่ง แล้วก็เชิญอัครราชทูตที่ปรึกษาของสหรัฐประจำประเทศ เข้าพบเพื่อขอความกระจ่างทันทีเลย ไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบค่ะ
ท่านยกประเด็นอะไรขึ้นมาคุยบ้างครับ ท่านได้โต้แย้งตัวเลข 36.7%นั้นไหมครับ
ท่านไม่ได้ลงไปสู้ในเกมตัวเลขโดยตรงค่ะ แต่ท่านเลือกที่จะมองภาพที่ใหญ่กว่านั้น แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความไม่สมเหตุสมผลของนโยบายนี้ในหลายมิติ ประเด็นแรกเลยคือ ท่านมองว่ามันเป็นการเหมารวมที่ไม่เป็นธรรม การอะก็จับ 75 ประเทศมายัดรวมไว้ในตะกร้าเดียวกัน โดยไม่ดูรายละเอียดเป็นรายกรณีเลยมันไม่ถูกต้อง
จริงด้วยครับ บริบทของแต่ละประเทศก็ต่างกันไป
ใช่ค่ะ และประเด็นที่สองที่ท่านชี้ให้เห็นคือความน่ากังขาของเกณฑ์ที่ใช้ ท่านตั้งคำถามเลยว่าทำไมบางประเทศเพื่อนบ้านของเราที่มีปัญหาผู้อพยพหนักกว่าไทยเสียอีก กลับไม่ติดอยู่ในรายชื่อนี้ มันทำให้เกณฑ์การคัดเลือกดูไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนเหมือนเลือกปฏิบัติ
นั่นเป็นประเด็นที่แหลมคมมากเลยนะ มันเหมือนกับการบอกว่า อัลกอริทึมของคุณมันมีปัญหาหรือเปล่า แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ
ประเด็นสุดท้ายนี่ทรงพลังมากค่ะ ท่านไม่ได้มองคนไทยในฐานะภาระ แต่มองในฐานะสินทรัพย์ ท่านเน้นย้ำถึงคุณูปโยการหรือสิ่งดีๆ ที่คนไทยทำให้กับสังคมอเมริกัน ท่านยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะคะว่า มีคนไทยจำนวนมากที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลน ทั้งหมอทั้งพยาบาลช่วยดูแลคนอเมริกัน มีคนไทยที่เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยที่โด่งดัง ช่วยโปรโมทวัฒนธรรม และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้สหรัฐเอง หรือแม้แต่บริษัทใหญ่ ๆ ของไทยที่ไปลงทุนในอเมริกา สร้างงานให้คนอเมริกันทำเป็นหมื่นๆตำแหน่ง
โหนี่คือการพลิกมุมมองเลยนะ จากการมองว่าคนไทยไปเอาอะไรจากเขา มาเป็นการชี้ให้เห็นว่าคนไทยไปให้อะไรกับเขาบ้าง มันไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรีแล้วแต่มันคือการทวงถามความเป็นธรรมด้วย
ถูกต้องค่ะ ท่านใช้คำว่า เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีของประเทศไทยโดยตรงเลย ท่านมองว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการส่งสัญญาณที่ผิดอย่างแรงต่อความสัมพันธ์อันดีที่มีกันมาเป็นร้อยปี โดยเฉพาะเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีการพบปะกันในระดับสูง ที่ยังยืนยันความเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นกันอยู่เลย ท่านถึงกับทิ้งท้ายไว้ให้คิดเลยว่า สิ่งที่สหรัฐทำแบบนี้มันคุ้มกันแล้วหรือกับความรู้สึกของคนไทย
ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นการตอบโต้ที่ทั้งเฉียบขาดและมีชั้นเชิงมากเลยครับ คือไม่ได้ปฏิเสธข้อเท็จจริง แต่ชี้ให้เห็นว่าข้อเท็จจริงที่คุณเอามาใช้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวของภาพทั้งหมดเท่านั้น
เป็นการทูตที่ปกป้องผลประโยชน์และเกียรติภูมิของประเทศได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาในทุกมิติแล้ว ผมว่าเราพอจะสรุปภาพรวมของเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ชัดเจนขึ้นได้แล้วนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือข่าวลือที่ว่าจะแบนคนไทยเข้าประเทศแบบเหมาเข่งนั้น ไม่เป็นความจริง ความตื่นตระหนกในช่วงแรกเกิดจากความเข้าใจผิดล้วนๆ
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการระงับการออกวีซ่าเฉพาะกลุ่มผู้อพยพ หรือคนที่ต้องการจะย้ายไปอยู่ถาวรเท่านั้น ส่วนวีซ่าชั่วคราวอย่างวีซ่าท่องเที่ยว เรียนต่อหรือทำธุรกิจ ยังคงดำเนินได้ตามปกติทุกอย่างค่ะ
ส่วนเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจของสหรัฐ ก็มาจากนโยบาย Public Charge ที่ต้องการลดภาระด้านสวัสดิการของรัฐ โดยใช้ข้อมูลสถิติที่ชี้ว่าครัวเรือนผู้อพยพชาวไทย มีการพึ่งพาสวัสดิการในอัตราที่ค่อนข้างสูง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวทาง America First ของรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ขณะที่ฝั่งไทยเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย รัฐบาลได้แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน โดยชี้ว่าเป็นการเหมารวมที่ไม่เป็นธรรม และที่สำคัญคือการมองข้ามคุณค่าและประโยชน์มหาศาลที่คนไทยได้สร้างไว้ให้กับสังคม และเศรษฐกิจของอเมริกามาโดยตลอด
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพความตึงเครียดของนโยบายการย้ายถิ่นฐานที่เกิดขึ้นทั่วโลกได้ดีจริง ๆ นะครับ มันคือการต่อสู้กันระหว่างสองมุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่เลยค่ะ มันคือการปะทะกันระหว่างมุมมองที่มองผู้อพยพเป็นตัวเลขในบัญชี เป็นต้นทุนและความเสี่ยงทางการคลังที่ต้องควบคุมในระยะสั้น กับอีกมุมมองที่มองผู้อพยพในฐานะมนุษย์ เป็นสินทรัพย์ทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่จะสร้างคุณค่าในระยะยาว
และนั่นก็อาจจะเป็นคำถามสำคัญที่เรื่องราวทั้งหมดนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ
นโยบายนี้ถูกวางกรอบไว้ด้วยเรื่องต้นทุนทางเงินที่ผู้อพยพอาจสร้างขึ้น แต่ในภาพที่ใหญ่กว่านั้น ประเทศหนึ่งควรจะวัดคุณค่าของผู้อพยพอย่างไร เราควรจะวัดจากสถานะทางการเงินณวันที่เขาก้าวเท้าเข้าประเทศ และความเสี่ยงที่เขาจะพึ่งพาสวัสดิการเท่านั้นหรือคะ หรือเราควรจะพิจารณาถึงศักยภาพในระยะยาว ทั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่พวกเขาสร้างขึ้น ธุรกิจที่พวกเขาก่อตั้ง นวัตกรรมที่พวกเขาคิดค้น ความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่พวกเขานำมา ไปจนถึงความสัมพันธ์ทางทูตที่แข็งแกร่งขึ้นด้วย
การตัดสินใจของสหรัฐครั้งนี้เหมือนเลือกที่จะมองแค่ภาพถ่าย snapshot ณวันแรกที่เดินทางมาถึง แต่ปฏิกิริยาของไทยคือเสียงที่เรียกร้องให้มองภาพยนตร์ทั้งเรื่องชีวิตของพวกเขา ซึ่งมันก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ว่า เราจะประเมินคุณค่าของคนคนหนึ่งจากสเปรดชีตได้จริง ๆ หรือ